ว้ายเหรอ
ดีพี่
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันน่ะ
ดีครับ อ๋อไม่
เพิ่งงานครับอยู่บ้านน้องอยู่บ้านน้อง
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่เล่นเกมเหรอ
ดูบอลหรือเปล่า
แมนยูแมนยูแมนยูเตะแชมป์
อ๋อ แมนยูจงเจริญพี่แมนยูจงเจริญ
เนี่ยเรา
เรามันคอเดียวกัน
ผมเข้าใจแล้วคุณเป็นแฟนกันก็อยู่ด้วยกันน่ะก็นอนด้วยกันไงผมรู้ไง
ไม่
ไม
อันนี้อยู่บ้านน้องอยู่บ้านน้อง
อันนี้มานั่งเล่นกับพวกน้องออฟน้องออฟน้องโอมน้องโจพี่แก๊ป
ใช่ 28นี้เราจะได้เจอกันนะครับ
28คุณโดนผมแน่คู่คุณเนี่ยโดนผมแน่แก๊งมาเป็นแก๊งแฟน
โดนอะไร
อ้าว
ฉันเลย
ก่อนที่จะว่าโดนพี่ดูพวกผมหน่อยกี่คนพี่
พี่มาในถิ่นผมนะครับ
น้องๆผมมันร้ายมากนะพี่แจ็ค
ผมไปเพราะพวกคุณเลยนะผม FC นะ
แล้ว
ชอบ
โอ้ของ
ขอบคุณครับพี่ผม
คุณจริงนะ
เรา
คิดถึงผมขอกอดหน่อยนะพี่
รักเลยรักเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
กอดให้ดูหน่อยกอดให้ดูหน่อยจะได้ฝันดีขอกอดหน่อย
นี่ไง นี่ไง
ไม่ใช่
นี่ไง
เนี่ยปายคุณออก
โอ้โค้ชเป็น
ปายคุณออกรถใหม่คุณก็ต้อง
ครับ
คุณออกรถใหม่ก็ต้องให้แฟนคุณเจิมบนรถอ่ะให้เขาจับมือพาไปนู่นไปนี่เนี่ย
จะ
โอ้
โอ
สุดยอด้มาก
เดี๋ยวผมหาทะเบียนให้เอาทะเบียนสวยๆผมให้ราคาพิเศษเลย
โอ้ได้ครับ
หายผมแล้วผมกำลังหาอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยววันที่8เจอกันเลย
โอเค
ได้ครับ
ผมกำลังหาอยู่พี่ตอนนี้เอาไม่เกิน
จัด
5,000 นะพี่
เอ้า
เอาทุกอะไรนะ
เอาไม่เกิน 5,000
โอ้ย
ชอบพอเลย
นี่คือในวงการเนี่ยเขาเล่ามาว่าพี่เป็นหลอกขายยังไงผู้ใดบ้างนี่เฮ้ยมันหลอกขายปฏิเบียนเท่าเลยนี่
บอเราขายของวันนั้นผมเข้าไปดูพี่เขาขายรองเท้าอยู่แล้วขายตุ๊กตาด้วย
อีอย่างครับ
ไม่แต่เขาพูด
ของ
พี่
มา
สะสม
ขาย มีขนมขึ้นลาด้วยไปเอาปะล่ะ
นั่น
นั่นไง
เขาพูดมาแล้ว พี่แจ็คแฟนฉันเนี่ยเป็นล้อขายรองเท้าปลอมให้กับดารา
เอ้ารองเท้าปลอมเหรอ
ไม่ แต่ผมเห็นพวกคุณน่ะโยนโปรโมทผมเป็นแจ็คแป๊บโฮกับแจ็คนู่นนี่
<laughs>
หาจริงอันนี้หาจริง
เอาแสดงว่าพี่อยู่ในกลุ่มเหรอพี่
ไม่ผมดูในนี่ครับใน TikTok แล้วก็
TikTok อ๋อ
ดูตามในกลุ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผม
ครับ
จะชอบดู IG ไปว่าแบบว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ย
โอ้
ครับ
ผมจะคอยดูแลให้คุณนุกเลยถ้าสมมุติว่า
ผมครับ โอ้
อ๋อ
ถ้าปายนี่ดื้อปุ๊บผมรายงานคุณเลย
ครับไม่ดื้อหรือเปล่าอ้วน
ครับพวน ใช่ครับใช่
พี่แจ็คเป็นไงช่วง่นี้เป็นไงครับ
ใช
คิดถึงก็ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองแล้วก็เวลาทำอะไรก็ต้องแบบระวังให้มากขึ้นเพราะว่าบางทีมันเหมือนแบบ
ครับ อยู่
มันยังไม่ปลอด
บ้านใหม่หรือเปล่าเนี่ย บ้านใหม่ไหมเนี่ยอยู่บ้านใหม่ไหมเนี่ย
ฮะ ขายเอาละขายบ้าน <laughs> ขายบ้าน
ขายบ้านแล้วทีนี้
ไม่เขาก็โพสต์ขายบ้านแหละแต่เขาซื้อบ้านใหม่ก็น่าจะ100
เดี๋ยวผม
กว่าล้านนะ
โอ้100 กว่าล้านเลยเหรอ
ใจเย็นบ้านผมทำเลดีบ้านผมทำเลดี
นั่นแหละ เหรอ
ฝั่งซ้ายติดทะเลสาบฝั่งขวาติดภูเขาตัวบ้าน
เออ
โอ
นี่ติดธนา
โอ
้
คาร
้ ติดธนาคารติด
น่าจะพันล้านแล้วแหละพี่ผมว่า
ติดธนาคาร
เดี๋ยววันไหนอยาก
เล่น
เดี๋ยววันไหนถ้าไปแถวบ้านพี่เดี๋ยวไปเล่นด้วย
ได้แต่วันที่
ได้ครับ
28นี่เจอกันนะ